บทที่ 24 บทตัวร้ายช่างยากนัก เสด็จพี่ฮ่องเต้ นี่เป็นน้ำแกงสูตรลับของพ่อครัววังนอกเชียวนะเพคะ ข้าตั้งใจทำมาให้ท่านลองชิมดู ได้ข่าวว่าช่วงนี้ท่านพี่ยุ่งอยู่กับการรับราชการบ้านเมือง ดูท่าแล้วจะเป็นเรื่องจริงนะเพคะ มีอำนาจมากภาระก็มากตามไปด้วยน่ะสิ องค์หญิง เดี๋ยวหม่อมฉันทำเองเพคะ ระวังด้วยนะ ร้อนจัง เพ้ง หม่อมฉันสมควรตาย ขอพระองค์ประทานอภัยด้วยเพคะ ไม่ต้องกลัวไปหรอก ไม่เห็นเป็นไรเลย ข้าเองก็ไม่ได้บอกเจ้าก่อนว่ามันร้อน คนที่ผิดสมควรเป็นข้ามากกว่า เสด็จพี่เองก็คงจะไม่กล่าวโทษเจ้าหรอกใช่ไหมเพคะเสด็จพี่ ข้าไม่โทษเจ้าหรอก โอ้ แม่เจ้า มีออร่าความเป็นนางเอกมากมากๆเลยล่ะ เหมือนกับกำลังส่องแสงแห่งความเมตตาแบบเพลงอัลเลลู ยาของเจ้าแม่กวนอิมเลย เสด็จพี่พอจะมีชุดให้ข้าเปลี่ยนหรือไม่เพคะ เฮ้อ ค่อยดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวข้าจะไปต้มน้ำแกงมาให้ใหม่นะเพคะ ไปเถอะอย่าให้มันลวกอีกนะ วางใจได้เลยเพคะเสด็จพี่ องค์หญิงหยงหนิงเป็นนางเอกในเรื่องตำนานสี่กุ๊ก เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลมไม่งอแงไม่อ่อนแอและเป็นคนเปิดเผยและได้การคอมเมนต์ดีเลิศต่างๆนานาจากผู้อ่านชายทั้งหลาย แต่นักเขียนกลับเขียนให้องค์หญิงหยงหนิงต้องตาย แถมยังเขียนให้เยี่ยนเหอซิงเปลี่ยนเป็นตัวละครที่หลายใจมีวังหลังอีกมากมาย นักเขียนคิดว่านางไม่ใช่คนคนหนึ่งหรือไง น้องสาวที่น่ารักแบบนี้จะปล่อยให้ตายได้ยังไง ในเมื่อองค์หญิงหยงหนิงกลับวังมาแล้ว ข้าก็ควรจับคู่พระนางให้มาเจอกันสักที คู่ที่ข้าติดตามจะต้องจบแบบแฮปปี้เอนดิ้ง หลายวันต่อมาตำหนักองค์หญิงหยงหนิง ตึกตึก เสด็จพี่มาหาข้าถึงที่นี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเพคะ หยงหนิงเอ๋อร์ ข้าว่าเจ้าน่าจะมีองครักษ์สักคนนะ แอบมองอยู่เงียบๆ คนที่คอยปกป้องเจ้า คอยดูแลเจ้า และคอยอยู่เป็นเพื่อนเจ้า ท่านพี่ช่างรู้ใจข้ายิ่งนัก เมื่อกี้ข้าเจอองครักษ์คู่ใจพอดีเพคะ หืม หรือว่าพวกเจ้าสองคนเคยเจอกันมาก่อนงั้นรึ ชุ่ยเอ๋อร์เข้ามาสิ ถวายพระพรเพคะฝ่าบาท นี่คือองครักษ์ของเจ้าที่เจ้าหางั้นรึ ใช่เพคะ ดูแล้วสบายใจไหมเพคะ แล้วเจ้าไม่คิดหรือว่าลักษณะท่าทางแบบเขาจะเหมาะกับการเป็นองครักษ์มากกว่า ฝีมือไม่ธรรมดา วรยุทธ์เป็นเลิศ นิสัยหนักแน่นและมั่นคง รูปร่างหน้าตาสง่างาม เป็นองครักษ์ที่หายากมากเลยนะ ชุ่ยเอ๋อร์ก็หล่อเหลามากเลยเพคะ พอมายืนข้างๆ นางแบบนี้ข้ารู้สึกปลอดภัยมากกว่าเลยเพคะ แต่ว่าเยี่ยนเหอสิงมีวิชาเพลงกระบี่สามารถปกป้องเจ้าได้นะ ทั้งยังทำให้เจ้ามีความสุขได้ด้วย ความสามารถของชุ่ยเอ๋อร์ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาเลยเพคะ ชุ่ยเอ๋อร์แสดงให้ท่านพี่ดูหน่อยสิว่าเจ้าเองก็สามารถปกป้องข้าได้เช่นกันเพคะ ย่า เจ้าคิดว่ายังไง แม่เลว โอกาสมาถึงแล้วเจ้าไม่อยากประลองกับนางสักตั้งหรือ เพื่ออะไร ชุ่ยเอ๋อร์ก็เป็นแบบนี้ เสด็จพี่กล่าวว่าสามารถปกป้องข้าและเป็นเพื่อนคุยให้ข้าได้ใช่หรือไม่เพคะ ใช่ จะรีบร้อนชิงสุกก่อนหาไม่ได้ การพบรักของพระเอกและนางเอกจะต้องใช้เวลา ฝ่าบาทเพคะ องค์หญิงหยงหนิงให้คนนำโจ๊กที่นางทำมาให้พระองค์เพคะ โจ๊กรึ หรือว่าจะเป็นใจความสัมพันธ์ที่ผู้เขียนให้องค์หญิงหยงหนิงทำเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเยี่ยนเหอสิงกันนะ ดอกลิลลี่ โจ๊กสาลี่ต้มดอกลิลลี่เพคะ ห้องพักเยี่ยนเหอสิง อ่านี่กินเข้าไปซะ นี่มันอะไรน่ะ ในเรื่องตำนานสี่ก๊ก องค์หญิงหยงหนิงใช้กลีบดอกไม้แห้งต้มเป็นโจ๊กถ้วยนี้ เมื่อเยี่ยนเหอสิงชิมเข้าไป ก็ทำให้เขานึกถึงความดีที่องค์หญิงเคยทำให้เขา มันจึงทำให้เขาตกหลุมรักนางในที่สุด อย่าเพิ่งถามมากนะ กินเข้าไปซะก็ได้ โจ๊กนี่มัน จบตอนที่ 24